นนทบุรี พรรคประชาไทยจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสรุปผลงานและกำหนดทิศทางอนาคต เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรรคประชาไทยได้จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมนนทบุรีพาเลซ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี โดยมีสมาชิกพรรค ตัวแทนพรรคประจำจังหวัด กรรมการบริหาร และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรค เข้าร่วมกว่า สามร้อย คน การประชุมเริ่มต้นตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ด้วยการลงทะเบียนสมาชิก ก่อนเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที โดย ดอกเตอร์บุญยงค์ จันทร์แสง หัวหน้าพรรคประชาไทย เป็นผู้กล่าวเปิดการประชุม และนำเสนอวาระสำคัญ จากนั้น นายพิสิษฐ ทองเพ็ง เลขาธิการพรรค ได้บรรยายแนวทางการดำเนินงานของพรรคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเปิดโอกาสให้สมาชิกพรรคได้แสดงความคิดเห็นและเสนอแผนการดำเนินงานต่อไป พร้อมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน ในช่วงบ่าย หัวหน้าพรรคได้กล่าวสรุปผลการประชุม พร้อมกล่าวปราศัยถึงวิสัยทัศน์ของพรรค ก่อนปิดประชุมและถ่ายรูปร่วมกัน การจัดประชุมในครั้งนี้เป็นไปตามข้อกำหนดของพระราชบัญญัติ ประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สามสิบเจ็ด และ สามสิบแปด ซึ่งระบุให้พรรคการเมืองต้องจัดประชุมใหญ่อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อรายงานผลการดำเนินงาน แสดงวิสัยทัศน์ และรับฟังความคิดเห็นจากสมาชิกพรรค โดยพรรคประชาไทย ยืนยันจะยึดมั่นในแนวนโยบาย เพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างต่อเนื่อง เช่น นโยบายเพิ่มค่าตอบแทนผู้สูงวัย เป็น สามพัน บาท ปัญหาราคาพืชผลเกษตรตกต่ำ เสนอตั้งกระทรวงน้ำ ซึ่งดอกเตอร์พงษ์พันธ์สุนทรชัย เลขาธิการพรรค ได้นำเสนอนโยบาย สมาร์ทซิตี้ ในหลายๆด้าน ทั้งการสาธารณสุข การคมนาคม การพัฒนาแห่งน้ำ และการศึกษา เป็นต้น
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน ผมดร.บุญยงค์ จันแสงหัวหน้าพรรคประชาไทยครับเนื่องจากว่า ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับได้กำหนดไว้ว่า พรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองจะต้องมีการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีในแต่ละปีภายในเดือนเมษายนทุกปี อย่างน้อยหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ซึ่งเป็นกำหนดของพรรคประชาไทยในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับที่โรงแรมนนทบุรีพาเลส จังหวัดนนทบุรีนะครับพรรคประชาไทยก็ได้ดำเนินการ ตามข้อบังคับพรรคและระเบียบของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ แนวทางของพรรคประชาไทย ซึ่งเป็นพรรคการเมืองหนึ่งในสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและในประเทศไทยเนี่ยเล็งเห็นว่าสถานการณ์การเมืองในขณะนี้นี่มีความหมิ่นเหม่ ที่จะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้นไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะครับฉะนั้นพรรคประชาไทยเราจึงต้องเตรียมความพร้อม ในการที่จะเตรียมบุคลากร เตรียมผู้ที่จะมาเป็นผู้สมัครสสของพรรคประชาไทยซึ่งเป้าหมายเรายังที่ท่านเลขาธิการพรรคท่านนำเรียนไว้เบื้องต้นแล้วว่า เป็นไปได้นี่เราจะส่งผู้สมัครสส ให้ครบทั้งประเทศนะครับทั้งบัญชีรายชื่อและบัญสสแบบเขตแล้วก็มีความหวังว่าพรรคประชาไทยน่าจะมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งแบบเขตและแบบบัญชีรายชื่อในการเลือกตั้งครั้งต่อไปครับคือจริงๆแล้วสมาชิกพรรคทุกคนในวันนี้นี่ครับ ได้รับฟังนโยบายของพรรคหลายๆเรื่องเช่นเรื่องนโยบายของการเพิ่มค่าตอบแทนให้กับผู้สูงวัยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ผู้สูงวัยก็ต่อไปในอนาคตนี่จะเป็นจำนวนมากของประเทศไทยก็เป็นนโยบายที่เป็นภาระของประเทศชาติที่ต้องดูแลผู้สูงวัย หนึ่งนั้นก็เป็นนโยบายที่พรรคประชาไทย ให้สมาชิกพรรคมีส่วนร่วมในการนำเสนอนโยบายซึ่งนโยบายเพิ่มค่าตอบแทนให้กับผู้สูงวัย สามพัน บาททั่วหน้าก็เป็นที่ถูกใจของสมาชิกพรรคและประชาชนครับ ก็ขอบพระคุณ สมาชิกพรรคประชาไทยทั่วประเทศนะครับแล้วก็สมาชิก พี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่วันนี้ได้รับฟังนำเสนอแนวทางนโยบายของพรรคประชาไทยและอุดมการณ์ของพรรคประชาไทยซึ่งเราคาดหวังและคาดหมายนะครับว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปพี่น้องประชาชนคงเล็งเห็นความสำคัญของพรรคการเมืองหนึ่งนะครับที่จะมาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนและเป็นทางรอดของประเทศไทยนั่นคือพรรคประชาไทยเพื่อคนไทยเข้าใจประชาชนครับฝากพี่น้องด้วยครับเลือกพรรคประชาไทยครับ
ภาพข่าว วจนะชัย วาจาพารวย รายงาน